สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้มาแล้วครับ โอ้มื้อนี้ลมแห้งพี่น้อง ลมแห้งสองมือแล้วครับมื้อนี้เฮ็ดไปมองครับ ลมแห้งมื้อนี้ครับ พี่น้อง แห้ง รุ่นแห้งรุ่นไปบ่ได้ครับ สำใดสำหนึ่งเพิ่นก็ไปได้ครับมื้อนี้ว่าลมแห้งอีหลีมื้อนี้ ครับ แต่ว่าทางฝั่งลาวเพิ่นไปนี่พี่น้องเพิ่นบ่ย้านพู้นดอก พูดมาเฮือลำนั้นพี่น้องพู้นดอก เด้อ เดี๋ยวพี่น้องมาเฮือลำนั้นพู้นดอก เด้อ โอ้ ลมมันแห้งก็ยังไปอยู่พู้นดอก เก่งแท้วะ เฮือเพิ่นลำใหญ่บ่หือ เฮือเพิ่นเป็นเฮือเหล็กพี่น้อง โอ้สู้ตายแท้บ่าวดอนบ่กล้าดอกครับ รุ่นฟ้อง หัวขาวแล้วครับไปบ่ได้ครับ เสียงพี่น้องบ่คุ้มครับ ปลาถึกบ่ได้ก็บ่เอาครับ บ่กล้าครับย้านย้าน ฝั่งลาวเพิ่นเก่งครับ โอ้ เพิ่นเอาเฮือบ่าวดอนครับลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ กูล่ะ โอ้ บ่กล้าเสี่ยงดอกพี่น้องย้าน ลมมันบ่คุ้มครับ เฮือเฮือไม่แค้นครับพี่น้องเฮือบ่าวดอน คันเป็นลมแล้วบ่ฟูเด้พี่น้องเอ้ย จมอย่างเดียว โอ้ คลื่นครับ มีไผไปจักลำพี่น้องมื้อนี้ หายเบิดคน มีคนหนึ่งกำลังสาวมองอยู่ โอ้บ่ได้มาสองมื้อพี่น้อง ลมแห้งครับ นี่มาเอาปลามากินพี่น้องปลาถึกม่องไซครับปลาม่องกัด ม่องไซไว้ครับสิบ สิบสองเส้นครับ ปลานิ่นล่ะพี่น้องปลานิ่น โอ้โห ถึกม่องไซถึกม่องไซ พี่น้องปลานิ่นสามตัว นี่เลยพี่น้อง ปลานิ่น ก็ได้ปิ่งครับปลาม่องไซพี่น้องใส่ไว้ ใส่ไว้เลาะฟังเหรอครับมองหลุมครับ หลุมน้ำวนครับ ปลานิ่นสามตัว พี่น้องสามตัว ตัวใหญ่ที่เรา ตัวละโลได้อยู่ครับ โอ้ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง หนาวคักหนาวแน่มาขึ้นครับ วงไทยวันนี้ไปเป็นยักษ์ล่ำครับ ลมแห้งพี่น้อง แห้งครับ เบิ่งลูกปลานิ่นพี่น้องโอ้ยตายหมดแล้วครับ บ่ได้มาสองมือพี่น้อง ตายเบิดลูกปลานิ่นขอนครับ โอ้สิโตพี่น้องกำลังตัวน้อยๆอยู่ตายเบิดน้ำบกได้จากครับ ทั้งหวกทั้งปลานิ่นน้อยครับลูกลูกปลานิ่นครับตัวน้อยครับ ครับ ที่ลูกปลานิ่นครับ ลงไปย่างเบิ่งทางนั้นพี่น้องย่างบ่ โอ้ยแต่สิตัวครับ น้ำบกนี่จากแหงตายเบิด โอ้ย น้ำก็ลงไวไว ลูกปลาก็ตายเบิดพี่น้อง น้ำบกนี่จากครับ โอ้ โอ้ยยังยังยังอยู่ ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ บกนี่ยังอยู่ครับ โอ้ ของเพิ่นสูบน้ำพอดีครับนี่ โอ้พี่น้องจะลงไปนิดหน่อยครับพูดกำจะคึก พูดพี่น้อง นี่ ตัวนี้น้อย สิตัวนี้พี่น้อง พูด พูดตัวนี้น้อยนึงพี่น้องกำจึกคึก เดี๋ยวเราสิเอาคุบมาใส่ครับ เอาไปปล่อยสาพี่น้องสิตัวมันครับ เอาคุบมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คุบครับ โอ้ยสิตัวแท้บุญอ่ะ ตัวนี้น้อย โอ้ย ไปปล่อยสาคนพี่น้อง เป็นพันสองสามพันนะครับนี่ บวกให้หน่อยครับ โอ้ แต่คอยปล่อยก่อนพี่น้องบุญอ่ะ ลูกมันน่ะ ปล่อยไปก็ตายเบิดพี่น้อง โอ้ ตายตายตาย บุญอ่ะ พี่น้องลูกปลานิ่นเบิดเด้นี่ บุญอ่ะ ปล่อยสาก่อน สิตรวจมันครับ โอ้ บุญอ่ะ บุญพี่น้องบุญอ่ะ บ่ได้ไปมามาลูกปลานิ่นไปปล่อยก่อน บุญอ่ะ ไปปล่อยสาพี่น้อง เพื่อมันรอด เออลูกปลานิ่นเนี่ย ลูกปลานิ่นลูกปลานิ่นคุณอ่ะ โอ้ สิตัวนั้นพี่น้องไปปล่อยกัน เพื่อมันรอด นี่ จับเบิ่งพี่น้องมาจากตัวกันนะ นี่พี่น้องกำลังหน่อยๆอยู่เด้อนี่ นั่นลูกปลานิ่นครับนี่ โอ้มือกระดำดำ เฮ้อ โอ้ คือสิเบิดแล้วพี่น้องโอ้มีฮอดกุ้ง นะ โอ้มีฮอดกุ้งน้อย เห็นบ่น้อยเนาะ ลูกปลานิ่นน้อย นี่ก่อน เห็นเบิดก่อน สิไปบ่เบิด น้องลูกปลานิ่น กุ้งก็มี พี่น้อง เหยียบน้ำขึ้นออกก่อน ไปขึ้นมาอีกป่ะนี่ เอาแต่ลูกปลานิ่นไปครับอุ้ยออกมาซับ ทีละ เรียบร้อยแล้วพี่น้องไปปล่อยสาครับ กำจะพึกพี่น้องพุ่นเนาะ โอ้ย นั่นก็ตายแห้งหมดละ โอ้ตายหมดแล้วพี่น้อง ตายหมดละ นกกินหมดละ โอ้ กบก็ตายพี่น้อง ตายหมดแล้วโอ้แห้งตายหมดละ ตายหมดละ ไปพี่น้องเอาไปปล่อยสา ออดสาแล้วพี่น้องโอ้ยังหลายอยู่ ปล่อยกันพี่น้องปล่อยก่อน สาบัวแล้วครับ คือสีย่างอยู่ดอกพี่น้องคันปลาใหญ่บ่กินเบิด พี่น้อง โอ้ จับจุกคึก หลอดหลอดหลอด เนี่ย หลอดจีดอกพี่น้องเราดอนว่า ถ้าปลาใหญ่บ่กินเบิด พุ่นโอ้หาวไปยังพุ่น เรียบร้อยพี่น้องพุ่นโอ้พุ่นพุ่นพุ่น เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้สำนี้เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้น้ำนะครับ เอาคลิปนี้ไว้สำนี้นะครับสวัสดีครับ